จ้าเอ สวัสดีจ้า สวัสดี พี่น้องสุขูสุคนกันแล้วกันนะจ้ายินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่เพจแม่ยายไผไหผีพร้อมด้วยช่อง YouTube ยายไผไหผีนะจ๊ะโอ้ยพี่น้องจ้าวันนี้ประเด็นร้อนกันเลยทีเดียว วันนี้อากาศดีอากาศเย็น น่าตื่นเต้นกันมาก ตื่นเต้นอย่างวัตีพี่น้อง วันนี้เป็นวันที่พี่น้องประชาชนเหล่ายูทูบเบอร์หรือว่าผู้เหตุเพจแน่เออสายข่าวแน่ วิ่งกันไปรวมตัวกันที่จังหวัดศรีสะเกษ พี่น้องว่าขันเจ้าพากันไปอย่าง คนยังมาหลายแต่แตกบึมบึมบึมไปไล่สดพี่น้องพอค้าแม่ขายเตรียมโตขายของรถจอดเลี่ยงกันยาวสืบเลืบเลยเต็มอึ่งตึงเพราะว่าวันนี้ทางทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำโดยบอสโจหนุ่มรูปหล่อเจ้าของผลงานเพลง จบแบบเท่ๆนะจ๊ะแล้ว บอสโจได้สรรสร้างศิลปินสาวแสนสวยอายุน้อยที่สุด เอฟ ซี มากที่สุดพลังบวกเยอะมากเพราะว่าจะทำการสิ่งใดบอสโจว่าสิลงเพจหรือว่าสิลง YouTube ภายในเวลาหนึ่งชั่วโมงแสนแตกแสนแตกแสนแตกนั่นก็คือน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะจ๊ะวันนี้น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงจะเดินทางไปสักการะศาลแม่ฮันนี่แล้วก็ทำการล้วงไหให้พี่น้องได้รับชมกันเบิงเพราะว่าก่อนหน้านั้นสองงวดน้องอุ๋งอิง งวดแรกน้องอุ๋งอิงก็บอกถือมาแล้ว หนึ่งแปดศูนย์เป็นบองวดที่สองมาหันน้องกระจับได้สองสองห้าเออเลขออกห้าสองซึ่งก็ตรงกับหวยข้างล่างแล้วก็มีพี่น้องประชาชนมากมายที่ดวงดีและก็ถูกหวยกับน้อง อุ๋งอิง หลังจากวันที่หวยออกพี่น้องจ๋าหลังจากมือที่หวยออกมือนั้นปั๊บพี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับบ่ว่าจะเป็นทางไกลทางไกลหรือแม้แต่ต่างประเทศก็มีคนที่ดวงดีกับน้องอุ๋งอิงน้องอุ๋งอิงขึ้นทำการแสดงด้านหน้าเวที ทั้งมาลัยเงินสดและมาลัยออนไลน์ วันนั้นได้มากกว่า สามแสน บาทนะจ๊ะพี่น้องจ๋าภายในมือเดียวเป็นที่น่าภาคภูมิใจเสียเหลือเกินบอสโจก็เดินหน้าอย่างเดียวสั่งน้องอุ๋งอิงต้องทำเพลงสำน้ำสำบ่พ่อได้รถตู้ใส่ส่วนโตอีกหนึ่งคันน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะจ๊ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ น้องอุ๋งอิง กับบอสโจก่อนที่จะไปที่ศาลแม่ฮันนี่นะจ๊ะพี่น้องจ๋าบอสโจได้ออกมาโพสต์บน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่าวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่วัดหลวงปู่หมุนนะจ๊ะซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้มีชื่อเสียงโด่งดังอีกหนึ่งท่านของชาวจังหวัดศรีสะเกษเนาะพี่น้องหลวงปู่หมุนนี่ก็ พี่น้องคือสิหูจักกันทั่วประเทศแหละก็แล้วกันเพราะว่าอาจารย์สลาก็ได้ร้องเพลงของหลวงปู่หมุนไว้เนาะบอสโจก็เลยพา น้องอุ๋งอิงนี่ไปสักการะที่ วัดหลวงปู่หมุนสกรทำพิธีถวายสังฆทานเออ แล้วก็มีบรรยากาศอีกช่วงหนึ่งพี่น้องอยู่ในเฟซอยู่ในเพจเขาบอกว่าขณะที่น้องอุ๋งอิงจุดธูปอยู่ที่วัดบ้านจานกำลังจุดธูปอธิษฐานแล้วก็ล่มก็พัดวือมาอย่างแง่ง เย็นวาบเออสร้างความแปลกประหลาดใจให้กับผู้กับผู้พบเห็นที่อยู่ในงานเออสร้างความแปลกประหลาดใจให้หลายๆคนนะจ๊ะ แล้วก็หลังจากที่น้องอุ๋งอิงอยู่ที่วัดหลวงปู่หมุนแล้วก็จะเดินทางไปที่ศาลแม่ฮันนี่แต่ก่อนเดินก่อนแต่ก่อนที่จะเดินทางไปนั้นพี่น้องจ๋าที่ศาลแม่ฮันนี่นั่นตั้งแต่เช้าพี่น้องเอ้ยพ่อค้าแม่ขายรถล่ามาแลนเออยูทูบเบอร์ทุกช่อง แล้วก็ เอ่อเฮ็ดเพจทุกเพจตั้งกล้อง ไล่สดกันเมื่อเช้านี่ย้ายเบิงอย่างนี้นะนะ ซุ่มขายลอตเตอรี่เต็มบึงตึง จักว่ามาจะใส่โฮมกันอยู่มองหันมองเดียวโฮมกันอยู่หน้าศาลแม่ฮันนี่เต็มบึงตึงพ่อค้าแม่ขายก็เป็นการดีนะจ๊ะเพราะว่าพี่น้องประชาชนบ้านแถวนั้นก็จะได้มีรายได้นั่นก็เป็นการสั่งรายได้อีกให้พี่น้องกันหนึ่งแต่ว่าพ่อน้องอุ๋งอิง จับเลขอยู่ในไห จกเลขในไหขึ้นมาแล้วนะพี่น้องจกเลขในไหที่ ศาลแม่ฮันนี่ขึ้นมาแล้วบอสโจกำชับพี่น้องประชาชนชาวไทยที่ติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะจ๊ะพี่น้องจ๋ากำชับว่า เราไม่ได้มอมเมาหรือว่าบ่ได้สนับสนุนพี่น้องเล่นการพนันและที่สำคัญน้องอุ๋งอิงก็เป็นคนธรรมดาเป็นคนธรรมดาไม่ใช่เทวดาหรือว่าเจ้าแม่เจ้าพ่อมาจากที่ไหนนะจ๊ะแต่ว่า สิ่งที่น้องอุ๋งเฮ็ดกับ กับได้ความเมตตาจากพี่น้องประชาชนชาวไทยของเฮาและก็ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนเพลงทุกคนนั่นคือความเมตตาความเอ็นดูของพี่น้องที่มีกับน้องอุ๋งอิงเนาะบอสโจก็เลยบอกว่าให้พี่น้องใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังพี่น้องมักกะจังซื้อบ่มักกะบ่ต้องซื้อหรืออยากเล่นอยากหยอดเบิ่งที่ละห้าบาทสิบบาทมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าน้องอุ๋งอิงก็ไม่ใช่เทพบุตรเทวดาที่จะมาบันดาลโชคลาภให้พี่น้องได้เพราะว่ามันอาจจะเป็นความบังเอิญแต่มันบังเอิญได้เหมาะเจาะพี่น้องมันเหมาะเจาะพอมันสองงวดซ้อนต่อกันเป็นตะออนซ้อนบ่ล่ะสองงวดซ้อนต่อกันหรือว่ามันสิเข้างวดสามก็อาจจะมีเป็นไปได้หรือจะเป็นไปไม่ได้ก็เป็นธรรมดานะคะพี่น้องขาเพราะว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่น้องอุ๋งอิงจะมาทำการสักการะแม่ฮันนี่ คืนก่อนน้องอุ๋งอิง แสดงอยู่ที่อำเภอเดชอุดม พี่น้องเอ้ยบอดโจล้อโพดลง จ้าคนมันจะใส่แตกบืนวืนแตกมากวืนวืน จากมาแต่ใส่ แตกมาบึนบึนให้กำลังแรงใจน้องอุ๋งอิงก็เป็นที่น่าประทับใจเนาะพี่น้องเนาะแล้วล่าสุดน้องอุ๋งอิงก็มีคู่ด้วยนะจ๊ะเพราะว่าจะมาปั่นจะมาปั้นคู่กันแต่ว่าก็มีแฟนเพลงที่มีดราม่าล่ะกะ ความเห็นบ่ตรงกับมูสินะ เป็นเป็นแฟนเพลงที่หนึ่งท่านก็แล้วกันเราไม่ขอเอ่ยเนาะ ความเห็นที่ไม่ตรงกับเพื่อนมากล่าวหา น้องมานะกับน้องอุ๋งอิงหาว่าเขาเป็นคู่จิ้นคู่เจินอีหยังกันบอสโจก็ออกมาบอกว่าบอกแล้วล่ะว่า ไม่ได้สร้างให้เป็นคู่จิ้นเพราะก่อนที่จะพาไปหากันเขาอายุสิบหกปีเท่ากันพ่อโจก็บอกเลยว่าเป็นเพื่อนกันเพราะว่าตอนนั้นอยู่เทิงเวทีมีการจับมือถือแขนนั่นโน่นนี่คนอื่นเห็นกะสิขึ้นไปต่างๆในหน้าหน้าหน้าจิตต่างเนาะความคิดของคนเราห้ามความคิดของคนไม่ได้หรอกพี่น้องผู้ลางคนเห็นนิดเห็นหน่อยก็เว้าไปซ้ำผุนซ้ำพี่ ก็บ่ว่ากันเพราะว่ามันเป็นความคิดของเขาเราห้ามไม่ได้แต่ความจริงเป็นยังไงพี่น้องแฟนเพลงก็ต้องใช้สติวิจารณญาณในการรับชมรับฟังแล้วก็ในการติดตามเป็น เอฟ ซี เป็นแฟนคลับที่ดีเออเป็น เอฟ ซี ที่ดีเพิ่นบอสโจบอกอยู่ด้วยว่าถ้าเพิ่นฮักเฮาเพิ่นเป็น เอฟ ซี ที่ดีเพิ่นสิบ่ออกมาโจมตีจังซี่ดอกเพิ่นสิมีแต่ความเมตตาแล้วก็สิบอกว่าบักลาลูกเอ้ยเฮ็ดจังซั่นจังซี่จังซี่เด้อจังซี่จังซี่เด้อพ่อกับแม่สิค่อยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้นั่นคือ เอฟ ซี ที่ดีเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเฮาอยากเป็น เอฟ ซี แบบใดก็คอมเมนต์กันมาได้ก็แล้วกันคือเฮานี่คือย่ายย่ายก็ติดตามย่ายก็มักเบิ่งย่ายก็ชื่นชมในความสามารถของเด็กน้อยเพราะว่าสมัยก่อน มันบ่มีดอกพี่น้องตะกี้อัดเพลงนั่นโอ้ยเธอสิได้อัดมันมันบ่มีโอกาสสมัยซุมื้อนี้โอกาสมันมาโอกาสมันมีผู้ใดสิแล่นเข้าไปหาบอสโจทุกคนเขาก็ต้องมีความหวังคือเดินตามฝันของตนเองคือจังน้องมานะคือกันน้องอุ๋งอิงคือกันคันเจ้ามีความสามารถแล้วก็มีความฝันเออมีความฝันบวกกับความสามารถมันย่อมประสบผลผลสำเร็จพี่น้องมันจึงเป็นอย่างสั้นมันก็เลยออกมาเป็นแบบเนี้ยก็จึงเป็นน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงที่พี่น้องประชาชนชาวไทยรู้จักกันถึงทุกวันนี้สำหรับเลขของน้องอุ๋งอิงเด้อสิบอกแล้วเลขของน้องอุ๋งอิง สำหรับหวยน้องอุ๋งอิงจับได้วันนี้นะจ๊ะก็คือเลขหกสองห้า ก็ได้สามตัวนี่แหละแต่ว่าข้าเจ้าก็ไปจัดแจงออกมาต่อหกสองห้าแล้วข้าเจ้าก็ไปจัดแจงออกมาสลับเป็น สองหกห้าแล้วก็ ห้าหกหกห้า เก้าห้าห้าเก้า สองห้าห้าสอง หกสองสองหก เก้าสองสองเก้า ที่จริงที่เขาให้มาเขาไม่กลับหรอกยายบอกพี่น้องไว้ว่า กลับไปนำเวลาซื้อเลขเขาบอกกลับ ตับแตก เอาจะได้กับพี่น้องฮู้แล้วว่าเลขน้องเลขน้องอุ๋งอิ๋งโตนี่เด้อแล้วบันทึกไว้ อย่าลืมเด้อซื้อเลขนะ เอาแต่พ่อมวลพ่อลุน แต่ผู้ใดบ่อื่นเงินอยากถือหลายก็อืมลองเบิ่ง <laughs> ยายเจ็บมาหลาย เจ็บมาเยอะ เอาขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม คลิปจนจบคลิปไปแล้วกันนะจ๊ะยายไผไหผี จากเพจยายไผไหผี แล้วก็ YouTube ช่องยายไผไหผีพี่น้องลำลำรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนถือหวย งวดสิมาทุกคนทุกคนที่ได้ฟังคลิปนี้โชคดีเงินใส่คลิปนี้สวัสดีค่ะ